ส่งมอบการบำรุงให้ผิวของคุณด้วยพลังจาก The Plant Base Clinical Beauty Carville ดูแลปกป้องผิวของคุณด้วย I Woke Up Like This In Research of Beauty in Everyday มิชาวิซี Plus Ampoule
โอเคนะคะ คนต่อไปที่อยากเห็นจริง ๆนะคะ ก็คือคุณเนสค่ะ
คุณเนส และเพื่อนที่เนสจะต้องเจอก็คือ โอ้โห เออ เนสปะทะวาว
วาวหรือหนูวาว แม่ค้าตัวน้อยวัย สิบแปด ปี ที่เข้าสู่วงการนักขายตั้งแต่อยู่ชั้นมัธยมปีที่หนึ่ง เธอเดินทางจากอ่างทองบ้านของเธอเพียงลำพัง เพื่อเข้ามาหาซื้อขนมที่ปทุมธานีกลับไปขาย รวมทั้งยังขายสกินแคร์ให้เพื่อนๆในโรงเรียน พร้อมบริการส่งให้ถึงบ้าน พอขึ้นม สี่ ก็เริ่มขายของออนไลน์ ลงทุนด้วยเงินตัวเอง แม้ว่า ห้า เดือนแรกจะขายไม่ได้สักชิ้นแต่ด้วยความขยันอดทน ไม่ยอมแพ้ในเวลาเพียงแค่หนึ่งปีก็ทำให้วาว สาวน้อยนักขายคนนี้ มีรายได้หลักแสนต่อเดือน จนสามารถส่งเสียตัวเองเรียน และกลายเป็นกำลังหลักดูแลครอบครัวได้อย่างน่าภาคภูมิใจ เนส แม่เปียดื้อของน้องๆ ผู้มีความฝันอยากเป็นนักร้องมาตั้งแต่เด็ก ประกวดมาแล้วทุกเวที โดยมีแม่เป็นผู้อยู่เคียงข้าง เธอเคยสมัครแข่งขันร้องเพลงในรายการดังถึง เก้า ซีซั่นแต่ไม่เคยได้ผ่านเข้ารอบเลยจนกระทั่งปีที่ เก้า เธอจึงผ่านเข้ารอบ ยี่สิบสอง คนสุดท้าย ซึ่งเธอบอกว่าแค่นี้ก็ประสบความสำเร็จแล้ว มาในวันนี้เธอมาในฐานะแม่ค้ายืนหนึ่ง ที่เคยเป็นที่หนึ่งในการแข่งขายของในรายการมาถึง สี่ สัปดาห์ เธอเชื่อว่ายังไงซะ รางวัลสุดยอดนักขาย I am Celeb นั้นจะต้องตกเป็นของเธอ
คุณเนสครับเชิญเลือกสินค้าได้เลยครับ เซตที่เหลือก็เป็นของวาวไปเลยนะครับ
สาธุเจ้าที่เจ้าทางขอให้ลูกประสบความสำเร็จ
ไหว้รอเลยนะคะ ชนะแน่ค่ะ
แทบอ้วกเลยที่แบบว่ามวนท้องปวดหัวไปหมดเลย
ทั้งสองท่านอยู่ใน Live Box เรียบร้อยครับ ขาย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 
เซเลบเหมือนเดิมตามเพจเลยนะคะวันนี้แข่ง
แม่เปียดื้อ I am Celeb สงครามนักขาย
แน่อย่างนี้เลยค่ะหนึ่งมาร์กหนึ่ง cushion หนึ่ง palette หนึ่งลิปหนึ่งเซรั่มหนึ่งนะคะตัวนี้พี่ได้ไปจบเลยห้าชิ้น ในเรื่องการไลฟ์สดอะไรเงี้ยหนูชิลเพราะว่าไลฟ์ตลอดอยู่แล้วแต่ว่ายากตรงที่หนึ่งเลยสินค้า มันเป็นเซตเป็นการที่แบบทำให้ลูกค้าซื้อได้ยากมากๆ
เอาละค่ะเอาละค่ะ เข้ามาแล้วขออนุญาตแนะนำก่อนเลยเพราะวันนี้ให้ดูชุดซะก่อนปกติแม่เปียดื้อจะมาเปียหลายคนถามว่าเปียแม่เปียดื้ออยู่ไหนวันนี้เปียแบบนี้เลยเปียแบบนี้เลยแบบเอยใจก่อนอื่นขอกราบสวัสดีจะพึ่งมนต์คาถาจะเสกคาถาให้เป็นไมบูจะเป็นคาถาไหนจะมูขนาดไหนก็ไม่สามารถสวยได้มากันเลยสวยไหมคะวันนี้
เพราะวันนี้สวยไง ก็ขายตัวเองเยอะหน่อย
คุณลูกค้าเน็ตมีการปักหมุดลิงก์ตรงนี้เอาไว้ให้แล้วด้านล่างสามารถกดลิงก์เข้าไปที่แอป Becelo รู้เคลื่อนขายใครที่ยังไม่เคย register กดเข้าไปแล้วกด register ก่อนนะคะแนะนำตัวแรกก่อนที่จะไปดรเดอร์มาเรามีโทนเนอร์หลังจากล้างหน้าแล้วทุกคนจะช่วยมากๆเลย ของตัวนี้โทนเนอร์นะคะ อ่ามันจะไม่มีความเหนียวเหนอะหนะแต่อย่างใด
สองพันแปดร้อยแปด บาทนะเดี๋ยวหนูจะหารให้พี่ดูว่าห้าชิ้นพี่ตกราคาเท่าไหร่ก็คือเอา iPad อะแล้วก็คิดเลขเห็นเลยว่าได้ห้าชิ้นแล้ว สองพันแปดร้อย เนี่ยหารห้าตกชิ้นละกี่บาท สองพันแปดร้อยแปด บาทหารห้าเท่ากับ ตกชิ้นละห้าร้อยหกสิบเอ็ดบาทเครียดสนุกมันลุ้น
ใหญ่คุ้มมากเคยใช้แล้วดีมากขอบคุณค่ะคุณจรินทิพย์เซรั่มเซใจคุณเอ็มปวีขอบคุณค่ะคุณเบลขอบคุณค่ะตะกร้านี้นะคะให้เลยและสุดท้ายเป็นตัวลิปตัวนี้นะคะ
หก ห้า สี่ สาม
นี่
นี่นะฝากด้วยนะคะบ๊ายบาย
สองหนึ่ง ปิดไฟ
ค่ะห้าชิ้นของเราขอบคุณคุณลูกค้าทุกท่านค่ะ
เนสเนี่ย intro ค่อนข้างยาว คุยเรื่อง Becelo เนี่ยประมาณ สาม นาที ยังไม่เห็น Product แม้แต่ตัวเดียว
มัวแต่ขายตัวตนมัวแต่ขายอะไรทุกอย่างไม่เข้าสินค้าสักทีซึ่งเวลามันมีน้อยมาก
ของน้องวาวเนี่ย พอขายอะไรไปอ่ะ มันมี bundle pack จริง ๆ รู้สึกว่าเออซื้อหนึ่งไม่ต้องซื้อรวมทำไม คุ้มแค่ไหน กดเครื่องคิดเลข มาคิดให้ดูว่าต่อชิ้นราคาเท่าไหร่ มันคุ้มแค่ไหน แล้วก็ทำมันหยิบตะกร้าแต่ละอันด้วยนะ
คือการหารอะคือกลยุทธ์ของหนูคือพี่ติช่า แขกรับเชิญอะพูดเลยบอกว่าชอบตรงที่เอาเครื่องคิดเลขขึ้นมาคิดโหสกินแคร์สองพันแปดร้อยถึงมันจะห้าชิ้นอะมันแพง
รีบเหรอ ดูแบบเร่งรีบทั้งคู่แต่ว่าในในความเร่งรีบเนี่ยวาวทำได้ดีกว่านะ ในเรื่องของเสียงโทนเสียงนะครับความ smooth ของเสียงเนี่ยอันนี้ไปได้ค่อนข้างจะโอเค นะฮะแต่เนสเนี่ย ดังไปนิดนึงดังจนตะโกนเลยขนาดนั่งอยู่ตรงนี้เนี่ยมันกระเด็นออกมานอกกล่องเลยอะ
คนที่จะชนะต้องขายของได้มากกว่า เพราะฉะนั้นผู้ชนะที่จะผ่านเข้าสู่รอบต่อไปก็คือ คุณ วาวครับ ขายไปนะฮะทั้งหมดสิบเซตต่อเนสเจ็ดเซตครับ
ว้าวแบบเขาสู้อ่ะคือถ้าแบบชะล่าใจอีกนิดเดียวอ่ะตกแหละ
คู่นี้ที่ต้องเจอกันก็คือ นี่เลยครับฟรังโก้กับเป๊กครับสองคนนี้จะต้อง มาปะทะกัน
ฟรังโก้หนุ่มใต้ลูกอินเตอร์เจ้าหน้าที่นิรภัยการบินวัย ยี่สิบเก้า ปีผู้ทำหน้าที่สอบสวนกรณีเครื่องบินประสบอุบัติเหตุแต่ความฝันของฟรังโก้จริงๆนั้นก็คือการเป็นพิธีกรด้วยความชอบพูดชอบคุยจึงเป็นที่มาของการเข้าประกวด เอ็ม ซี ดี เจ จนได้งานพิธีกรเป็นอาชีพเสริมนอกจากนี้ฟรังโก้ชอบดูรายการเรียลลิตี้มากๆอยากเห็นตัวเองอยู่ในรายการจึงสมัครมาเป็นนักขายของสงครามนักขายเพื่อหวังจะใช้ความสามารถในการพูดของตัวเองมาฟาดคู่แข่งและสานฝันงานในวงการให้ได้และคู่แข่งของฟรังโก้ก็คือเป็ก ทั้งคู่เคยดวลแข่งขายแบบตัวต่อตัวมาแล้วตั้งแต่ อี พี ที่หนึ่งในครั้งนั้นผลการแข่งขันเสมอกันวันนี้ทั้งคู่ต้องมาพิสูจน์ฝีมือกันอีกครั้งว่าใครจะผ่านเข้าสู่รอบต่อไป เป็กอินฟลูเอนเซอร์สายฮาวัย สามสิบสอง ปีเริ่มเป็นที่รู้จักจากการขายขำบน TikTok ด้วยบุคลิกสนุกสนานช่างพูดช่างจำนันจามีความตลกในแบบของตัวเองจนมีผู้ติดตามมากถึง ห้าแสนเจ็ดหมื่น คนบน TikTok ทำให้เป็กมีลูกค้าติดต่อให้ทำคอนเทนต์มากมายจนกลายเป็นหนึ่งในพ่อค้าออนไลน์ที่ผ่านการขายสินค้ามาแล้วแทบจะทุกอย่างด้วยความขยันตั้งใจทุ่มเทและสร้างสรรค์เชื่อว่าหนุ่มน้อยคนนี้จะมีลุ้นตำแหน่งสุดยอดนักขายจนถึงวินาทีสุดท้ายอย่างแน่นอน
พร้อมขาย ขายจะขาย
ทุกทุกคนสวัสดีครับ
วันนี้คือพี่เป๊กจะมาแชร์ประสบการณ์ของพี่เป๊กเองนะครับก็
ถ้าโก้มาแบบ luxury แบบคุณหนูอย่างนี้โก้ต้องมี
ขอเล่าก่อนว่าตั้งแต่ มาเข้ารายการเนี่ย มาไลฟ์สดครั้งแรกคนเดียวครั้งแรกนะครับแล้วก็หลายๆคนเนี่ยแฟนคลับพี่เป๊กอาจจะรู้ว่าพี่เป๊กเป็นคนที่ไม่ดูแลตัวเองเลยนะครับไม่ทาครีมไม่แต่งหน้าไม่แม้แต่จะทาครีมกันแดดนะครับผมเป็นการบ้านของเป๊กแล้วว่าแบบเป๊กจะไปคิดการไลฟ์ยังไงไม่ให้มันน่าเบื่อเอ้ยทำไมพี่เป๊กดูดูดูดีขึ้นจริงๆอันนี้คือเรื่องจริงดูดีขึ้นเพราะว่าพี่เป๊กก็ใช้ผลิตภัณฑ์ของบีไซโลนี่แหละที่ว่าเวลาเขาจะให้เรามาขายเนี่ยพี่ก็จะเอามาใช้จริงก่อนเอาเป๊กลงไปไลฟ์ด้วยอาการ calm down มากๆ
วันนี้ก็มีเซ็ตกล่องสุ่มมหัศจรรย์กล่องสุ่มที่ทุกคนใช้แล้วจะมีความจึ้งอึ้งจะมีความเป็นลูกคุณหนูโจทย์เดี่ยวดวลเดี่ยวสำหรับโก้โก้รู้สึกว่ามันทำร้ายจิตใจมาก ด้วยระยะเวลาที่มันค่อนข้างน้อยแค่สิบนาทีราคาสินค้าที่ค่อนข้างสูงมาก สองพันแปดร้อย กว่าบาทอะไรอย่างเงี้ยครับคนคิดเนี่ยจิตใจ หยาบกระด้าง ตัวนี้คือ Missha Vita C Clear Complication พูดง่ายๆเป็นโฟมครับถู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 ให้เกิดฟองนะครับเกิดฟองแล้วครับถูไปเรื่อยๆครับให้เกิดฟองครับ
คนดูไม่ได้ยินเสียงฟังโก้หาทางที่
อ่าตอนนี้ได้ข่าวว่าคนดูไม่ได้ยินเสียงฟังโก้ใช่ไหมครับตอนนี้ได้ยินเสียงฟังโก้หรือยังเอ่ย
อันนี้จะแนะนำถึงการที่ทุกคนสามารถ
โก้ดันมีปัญหาในเรื่องของระบบเสียงที่แบบกว่าเราจะมารู้ว่าเราเหลือเวลาแค่ไม่กี่นาทีแล้วได้ยินหรือยังเอ่ยยังไม่ได้ยินหรอคือเสียงมันฟังไม่รู้เรื่องเลยมันขาดขาดหายหายนะครับอาจจะมีปัญหาทางเทคนิคนะครับซึ่งปกติเนี่ยทั้งห้าชิ้นในกล่องสุ่มลูกคุณหนูตัวนี้ครับราคา ห้าพันสามสิบ บาทเลยคุณผู้ชม ดวงเราอาจจะไม่มาวันนี้เออซึ่งปกติเนี่ยทั้งห้าชิ้นในกล่อง
ถ้าวันนี้เราแข่งกันด้วยยอดออร์แกนิกอ่ะมันจะเป็นการชนะที่แบบว่าภูมิใจมากๆนะเพราะนั้นก็แบบว่าก็แบบหนูก็พูดให้หลายๆคนที่นั่งอยู่ไม่รู้จะเข้าหูใครบ้างก็ไม่รู้แล้วแต่นั่นแหละว่าแบบว่าขอให้สู้กันอย่างแฟร์ๆ
เราก็ทำเต็มที่ในสิบนาทีเท่าที่เวลาจะมี
ปิดไฟ
เอาในตัวฟรังโก้เนี่ยประเด็นแรกก็คือผมไม่ได้ยินเสียงฟรังโก้เลย แล้วก็ จะ พยายามขายลีลาด้วยตั้งแต่การเปิดนะ สำหรับเป๊กเนี่ยดูเป็นผู้ชายธรรมดาธรรมดา ที่จะขายความไม่ธรรมดาจังหวะการพูดดีผมเข้าใจว่าเป๊กคงไปบอกแฟนคลับมาพอสมควร จึงรู้ว่า กำลังคุยกับใคร
พวกเราทุกคนเหมือนเพิ่งจะเคยเห็นฟรังโก้หน้ากล้อง เพราะโดยปกติจะอยู่หลังกล้องตลอด แต่ไม่ได้แย่ แต่ว่าพี่ไม่ได้รู้สึกถึงความคุ้มค่า ของของ เพราะว่าโจทย์เราวันนี้มันคือการขายของเป็นเซ็ตถูกไหมคะ ฉะนั้นแล้วอะ สิ่งที่เราจะต้องจำเป็นที่จะต้องพูดเลยคือความคุ้มค่าของ สิ่งที่ที่ลูกค้าจะได้ในวันนี้ มาถึงเป๊กเนาะ วันนี้อธิบายดี เข้าใจ พูดช้าๆ สบายๆ พี่ชอบเราในเวอร์ชั่นนี้ แล้วถามหน่อยว่าทำไมวันนี้ถึงต้องใส่เสื้อบูมมี่บูมมา
เคยบอกกับน้องว่าอยากไปสิบคนด้วยกันครับ ขนาดอยู่คนละทีมแต่ว่าบูมไม่บูมคอย คอยแนะนำผมเป็นคนที่ไม่ ไม่รู้เรื่องเครื่องสำอางเลยไม่แต่งหน้าไม่ดูแลตัวเองเลยแต่ทุกครั้งที่ไปออกภาคสนามหรือว่าขายนะครับบูมไม่บูมจะแอบมาบอกหลังบ้านเสมอว่าแบบว่าพี่เป๊กต้องขายแบบนี้นะอันนี้คือใช้แบบนี้นะเพราะผมไม่รู้เลยว่ามันใช้ยังไงผมไม่รู้จริงๆแล้วก็เหมือนกับผมรู้สึกว่าเขาเป็นคนมีน้ำใจมากๆแล้วก็คอยพุชผมอยู่ข้างหลังไงครับแล้วก็บอกว่าแบบเหมือนกับคุยกันว่าเอ้ยเดี๋ยวเราไปสิบคนด้วยกันนะอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอน้องเขาตกไปผมก็เลยรู้สึกว่าอยากให้เขามาด้วยครับ
ก็พี่ก็นึกว่าบูมมี่บูมไปไหนซะละแต่ยังอยู่เนาะโอเค
ขอบคุณ master ทั้งสองท่านนะครับถึงเวลาแล้วนะครับ ผู้ชนะต้องขายได้มากกว่ากันเพราะฉะนั้นผู้ชนะในรอบนี้ที่จะได้ไปต่อก็คือ เป๊กครับหมายเลขยี่สิบหกนะครับยอดขายทำไปได้สามเซตนะครับส่วนฟังโก้นะครับยอดได้ศูนย์เซตนะฮะเพราะฉะนั้นฟังโก้เชิญกลับบ้าน อ่ะเดี๋ยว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 ฟังโก้ เป๊กผ่านเข้ารอบแล้วเพราะฉะนั้นคุณเป๊กครับเชิญพักผ่อนครับคุณเป๊กออกไป ก็วันนี้มีตกรอบไป ทั้งหมดห้าคนใช่ไหมอีกสี่คนที่เหลืออยู่ขอเชิญผู้ที่ตกรอบทั้งสี่คนกลับมายืนเรียงหน้ากันตรงนี้ครับ
เอาอีกแล้วหนังซ้ำ
กูว่าแล้วอีกแล้ว